อาสารับใช้พ่อแม่พี่น้องด้วยนโยบายที่ทำได้จริง
อันนี้คือ ที่ขับรถสองแถวเหรอฮะ
เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตของประชาชนในเขต
ผมมาจากกรุงเทพ
หน้าขายจำร้านอยู่วะนะ
เทศบาลให้มีความสุขอย่าลืม
ผม
หน้าคล้ายสำราญ
วันอาทิตย์ที่
ไม่ใช่
ไม่จำร้านไหมอ่ะ
สิบเอ็ดพฤษภาเข้าคูหา
ไม่ใช่ผมมาจากกรุงเทพครับ
เลือกสำราญจินดาพล
สำราญกำลังกำลังจะมาอยู่ครับ
เบอร์สองเป็นนายกเทศมนตรีตำบลฉลองสำราญจินดาพลเบอร์สองเบอร์สอง
เดี๋ยวมันจะมา ผมมาจากกรุงเทพอันนี้ชื่ออะไรนะไอ้นามสกุลเพื่อนรักหรือเปล่าฮะ
และโปรดเลือกสอทอกลุ่มฉลองก้าวใหม่
ยาย
ใช่เพราะว่าเพราะ
ที่ในช็อตมา
เบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมเบอร์เจ็ดถึงเบอร์สิบสองยกทีมโปรดเลือกยกทีมโปรดเลือกยกทีม
ที่นายช็อตคือเพื่อนรักหรือเปล่าฮะ เจอตัวจริงแล้ว เพราะว่าเมื่อก่อนนะคุณสำราญเนี่ยเขาขับรถของคุณช็อตชื่อชื่อนั่นชื่อตาเช็คหรือเปล่า ใช่เมื่อก่อนคุณสำราญเนี่ยเขาฝากมาบอกผม ว่าเขาขับรถเนี่ยเขาไม่ได้จ่ายตังค์บางที
แกอาจจำไม่ได้
ตาเชงจำไม่ได้
แกจำไม่ได้
จำได้เปล่าครับ
แกบอกว่าหน้าเหมือนสำราญ
ผมหน้าเหมือนคุณสำราญ
ยาย
ใช่หน้าเหมือนกันเลย สำราญเนี่ยลูกลูกตานูนลูกแม่ลูกแม่มน
รวย
ใช่ใช่ ใช่
ตาเชงสวัสดีครับ
ไอ้วันไอ้เฮฟ
ใช่ใช่ บังเอิญว่าคุณสำราญกำลังมาเดี๋ยว ใช่ใช่